แถลงข่าวแล้วศึกสายเลือดไฟล้างตา เพชรมณีวันเฮงทั้งคู่สุดมั่นใจ แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับศึก ซี พี เอฟ ยอดมวยโลก ซึ่งคู่เอกจะเป็นการพบกันเป็นภาคที่สองของเพชรมณี ซี พี เอฟ แชมป์โลกรุ่นสตรอเวทของ ดับเบิลยู บี ซี จากจังหวัดอุบลราชธานี กับยักษ์แคะวันเฮง มีนะโยธิน รองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งและอดีตแชมป์เส้นนี้คนเก่าจากจังหวัดมหาสารคาม โดยการชกจะมีขึ้นที่ลานหน้าเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยทางเพชรมณีได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่า ผมนั้นได้เตรียมตัวมานานกว่า สาม เดือนเต็มๆแล้ว เพื่อการชกในไฟนี้ ตอนนี้สภาพร่างกายและจิตใจมีความพร้อมมาก ผมจะไม่ประมาทอดีตแชมป์โลกรุ่นพี่รายนี้ ผมมั่นใจจะป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้อีกครั้งอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเพชรมณีก็ได้ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี บ้านเกิดและพี่น้องภาคอีสานอีกด้วย ส่วนทางอดีตแชมป์โลก เจ้าของสถิติชนะ ห้าสิบห้า ไฟ น็อก สิบเก้า ไฟ และแพ้ หนึ่ง ไฟ อย่างวันเฮง มีนะโยธิน ก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่าผมนั้นได้เริ่มเข้าค่ายที่ค่ายมีนะโยธิน มาตั้งแต่ทางเสียตังโปรโมเตอร์ผู้จัดได้แจ้งกำหนดการในการชิงแชมป์โลกคืนในครั้งนี้ เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ผมมีคู่ซ้อมในค่ายหลายคน และร่างกายของผมก็สมบูรณ์ดี และอาจจะดีกว่าไฟต์ก่อนนะ สำหรับน้ำหนักตัวในพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นั้น ผมก็ทำได้อย่างไม่มีปัญหา วันเฮงกล่าวสำหรับศึก ซี พี เอฟ ยอดมวยโลกในครั้งนี้ จะมีขึ้นที่ลานเทศบาลจังหวัดนครสวรรค์ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ และจะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานั่นเอง